มาค่ะ
จับจับจับ
โอเคมา
ให้มันรู้สักบ้างนะจ๊ะแม่จ๋า
อืม ขั้นงอก
อืม
โอ้
โอ้ยอะไรจะแม่นขนาดนี้ หนึ่งใบไปแล้วจ้ะ
โอ้ปอดผู้เฒ่าคือไปไกลแต่
โอ้โห
อ้าว
ใบที่สองมาจ้ะยายแปร
สิได้
โอเค
สิได้กินน้ำมันเขาบ่เดี๋ยวนี้
ยายแปรต้องอ่อนนุ่มแบบนี้นะจ๊ะ
อืมข่อยมันปอดหลายโพด
โอ้โห เข้าไปอีก
ปอดใหญ่ค่ะ เป่าค่อยๆลูกเป่าค่อยๆ
โอ้ย
ปอดใหญ่ค่ะปอดใหญ่
อืม
เอา
เอ้าไม่เข้านะจ๊ะ
อืมเป็นไปทั่วเลยเด้อปอดคอยบัดนี่ หากินมันละบ่
โอ้ย
กินตับกินปอด มา
โอ้ ปอดสิสิบ่ยั่งกันเนาะบัด เอ้ยเฮ็ดจังไดก็ได้ตัวปอดยังยังอยู่
เพชรรัตน์ต้องรีบแล้วนะ
อืม
เอา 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 คือห้องแห้งแต่ พี่น้องปากกระเป๋าตดกระแตก
สปอนมีกินมาทำหรอแม่เฮ้ย
พี่น้อง ไป
อันนี้ก็ยังเล่นเล่นเล่นไว้มาแล้ว
จะไม่ได้เงินกินนี่ล่ะ
เฮ้ย
ของแท้นะคะของแท้
เอา
ยายแปรของแท้
เหม็นของเด็ก
เอาเร็วๆตั้งใจตั้งใจ
เอา
โอ้
มันสิบ่ได้
ย
สู่ที่เพชร
เอาไหมเอาไหมเอาดีๆเอาดีๆ
ไม่ สุย ข่อยหูอยู่มันบ่เข้าย้อนหยังปากมันเฮ็ดจังไดบุ
แรงไปค่ะแรงไป
เอา
เจ้าก็ได้เนาะคันว่าแรงไปเจ้าก็ค่อยเกิน โอ้
เอา
ย
บ่แม่นกบเกลือนเสียงตัวติเนาะ
มายายแปลให้ได้
เอา เบิดแห้งหรอข่อย อุ้ย
โอเค
เมื่อกี้มัน ตดมันอันนี้เฉยๆหรอก
ถ้าจะเอาห้าร้อยแล้วนะยายแปรมา
เมื่อกี้มันตดมันตัดพลังข่อย นั่น กินตดหายกำลังก็มา
สิปล่อยกาดอีกอยู่จักหน่อยนี่
ใครจะถึงห้าร้อย ใครจะถึงห้าร้อย
เดี๋ยวเด้อเปลี่ยนลูกก่อนขี่ไล่ให้เว้ย
คือเฮ็ดปากเป็นตาย้าน
โอ้ย อ๋อกรรมการก็เฮ็ดปากน้ำหรอบัดนี้ กรรมการเป้าสวย
เพราะว่าแต่กรรมการคุณผู้ชมก็สิบ่ยุ่งทีเดียว
กรรมการเป้าสวยเหรอ โอ้โห
โอ้ย
ห้าร้อยเลยนะ ห้าร้อยนะยายแปะ มาจ้ะ อะไรจะขนาดนั้
ปัดโต
น แต่
เพชรเพชรเพชร
แต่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 
แบ่งบอลรอบนี่
อ่ะ แบง